บทที่6ถึงบทที่11เอวัมเมสุตังเอกังสะมยังพกควาภาราณสิยังวิหรรติอิสิปะตะเนมิคัะเยเตตตาระโขภควาปัญจวัคคิเยพิโคอามันเตเสเทวมเมพิกเวอันตาปภะชิเตนะนะเสวิ สภพโยจานังกามิโสกามะสุขัละสุขะลิกานุโยโคหีโนุมโมปะจุจะนิโกอะนาริโยอะนัฏฐะสันหิโตโยจายังอตตะกิละมัทานุโยโคทุโขอะนาริโยอะนัฏฐะสันหิโตเอเต เตพิขาเวอุโอั nte อานุปคัมมะมัชิตมาปฏิปทาตถาคตนะอภิสัมพุทธาจากุกะระนียานะกะระนีอุปสัมมาญะอินยญาสัมโพธญาะนิปพานายะสังวัตติ กะตะมาจะสาภิกเวมัจิมาปติปทาตะถาคเตนะอภิสัมพุทธ,ธาจากกกะระนียานะกกะรณะีอุปสัม,มยะอภิญญายะสัมพธทายะนิพพานายะสังวัตติ อะยะเมวะอะริโยอะทังขิโกมะโขเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับโปสัมมาวาจาสัมมากรมมนโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาพิกเวมจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอะิสัมพุทธา จักขุกะระนียนะกะบะนีอุปะสัม,มยะอภิญญายะสมโพธายะนิพานายะสังวัตตเตอีทังโขปันะพิกเวทุกขังอนิยะสัจจังชาติเปิทุกขาจะลาปิทุกขามารธรรมปิทุกขังโสกัปะริเทวะทุกขะโทมะนสสป,ปายาสาปิทุกขา อปิเย,ยหิสัมปโยโคทุโขปิเย,ยหิวิปโยโคทุโขยมปิฉังนะละติตามปิทุขังสังขิตเตนะปัญจุปาทานักขันธาทุกขาอ,อิหังโข,อขอปะนะพิกขเวอิทางโขปะนะพิกขเวทุกข,ขสม,มุทโยอริยสัจจังยายังทันหา โนโพระวิพาณติราคะสาหคตาตัดละตัดราพินันทินีเสยยถีทางกามตันหาพระวะันหาวิภวะตันหาอิทังโขปะนะพิกเขเวทุกขะนิโรธโโปริยะสัจังโยตัสสาเยวะตันหายะาเสะวิราคหิโรโทจาโคปนิส ตินิสัคโคมุติอะนาณโยอิทังโขปาณะพิกเวทุกขะนิโรธคามินนปาติปทธาอริยสัจจังอะยะเมวะอะนิโยอะถังขิโกมะโขเสยยสีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโม สัมมาสติสัมมาสม,มาธิอิทังทุกขงังอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอะนนุสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทิปติญาณังอุทิปติปัญญาอุทะปติวิชาอุทะปติอาโลโกอุทะปติทุงโขปนิทังทุกขงังอริยสัจจังปะลิน ยยยันติเมพิกขเวปุเพอะนนุสุเตโสธรรมเมสุจักขงอุทะปฏติญาณังอุทะปาติปัญญาอุทะปฏติวิชาอุทะปฏติอาโลโกอุทะปาติตังโขบานิทังทุกขังอภิริยสัจจังบาริญาตันติเมพิกเวปุเพอะนนุสุเตสสธรรมเเมสุจักขง อุทะปัติญาณังอุทะปถติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปัติอาโลโกอุทะปัติอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจติเมพิกเวปุเพอานะนุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทะปัติญาณังอุทะปัติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปัติอาโลโก อุทะปาติตังโขปนิทังทุกขะสะมุทโยอริยสัจจังปหาตพันติเมพิกเวปุเพอาน,นุสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทะปาติญานังอุทะปาติปัญญาอุทะปาติวิชาอุทะปาติอาโลโกอุทะปาติตังโขปนิทงัง ทุกขะสมุทโยอริยสัจจงปะฮีนันติเมพิกเวปุเพอานะนุสสุเตโสทมิมสจักขงอุทะปัิถญยานังอุทะปฏิปัญญาอุทะปัถิวิชาอุทะปฏิอาโลโกอุทะปฏถิอิทังทุกขะนิโรโธอริยสัจจนติเมพิกเวปุเพอานะนุสสุเตโสทมิมสจักขงอุทะปฏตถียานัง อุทะปัติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปัติอาโลโกอุทะปัติทังโขปะนิทังทุกขะนิโ,โรธทอัจยะสัจจังสัจจิกาตับพันติเมพิกขเวปุเพอานะนุสสุเตโสธรรมเมสุจักขุงอุทะปาัติญาณังอุทะปัติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปติอาโลโก อุทะปัติตังโขปะนิธังทุกขะนิโ,โรธะอริยะสัจจังสัจจิกะตันติเมผิกขเวปวเุเพออนะนุสุเตสุตัมเมโส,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 สจักของอุทะปัติญาณังอุทะปัติปัญญาอุทะปัติวิชาอุทะปัติอาโลโก อ,าาอุทะปาติกิธังทุกขะนิโรธคามินีปาติปัฏาอราิยสัจจติเมพิกเวปุเพอานัตานุนส,สุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุาาทะปฏิญาณังอุาาทะปฏิบัญญาอุาาทะปาติวิชาอุาาทะปาติอารโกอุาาทะปฏิตังขปนิทังทุกขะนิโร ทัามินีปฏิปัฏฐาอริยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวปุเพอาน,ะนุสตุเตสุธัมเมสุจักขงุงอุทะปฏิญาณงอุทะปฏิปัญญาอุทะปาิวิชชาอุทะปฏติอาโลโกอุทะปฏติตังโขปนิทังทุกขะนิโรทคามินนปฏิปาัาอริยสัจจัง พาวิตันติเมพิกเวปุเพอนุนุอานุนานะนสุตเตโสธรรมเมโสจากของอุทะปติญาณังอุทะปติปัญญาอุทะปติวิชาอุทปปติอาโลโกโอุทะปติญาวิยาวะกีวันจะเมพิกเวอิเมสุจัตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตัง ทวาทาการัลยถาภูตังยานัทัสนนังนะสุวิชุทังอะโหสิเนวะตาวานังพิกขเวสเทวะเกโลเกสัมาเลเกสัพรมมเกสัสนมณพรามิมนิยาปัจจายะเทวะมนุสสยะอนุตตะลังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธ ปัจจัญญาสิงยะโตจะโขเมพิกาเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติบาริวตังทวาสก,กาทวาทส,สาการังญถาภูตังยานัทัสนังสุวิสุสทธังอโหสิอัฏฐาหังพิกาเวสัเทวเกโลเก,ก,กสักม,มารเกสพรามเก สัสนะพรามานิยาปัญญาสเทวะมนุสายะาอนุตตาลาังสัมมาสัมโพทิงอภิสัมพุทโธปัญญาปัจจัญญาสิงยานันจปนะเมทัสนังอุทะปะิาอากุปาเมวิมุตเมวิมุตติอายะมันติมาชาตินติธานิ ปุนภะโเกิทัมะโวโจัพภะกะวาอัตตมะนาปัญจบัคิยาพิคูภะกะวะโตภาสิตังอะพินันทุงอิมัส,สมินจะกปะนเวยากะระนัสสมิงหันยะมานีอายัสมาโตโกนทันยะสาวิละชัง วีตะมะลังธรรมจักขุงอุทะปฏิยังกินติสะมุทะธรรมังสับพันตังนิโรธะธรรมันเตะปะวัตติเตจพระคัตาตาธรรมจักเกพมมาเทวาสัตวมนุษสาเวสุงเอตัมพระคัมภตรพาลานสิยังอิติปะเตะ อิติปะตะเนมิขธาทายอนุตตรังธรรมะจักกังปะวัตติตังอปะวัตติยังสะมะาาัม,มเนนวาพรหมเนนวาเทเวนาวามาเลเนวาพรหม,มุนาวาเกณจิวาโลก,กัสสมีนติ <c oughs> ภูมานางเทวานางสัตวังสุตตะวาจากตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาวสง์จากตุมมหาราชิกานางเทวานางสัตวังสุตตะวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาวสงตาวติงสานางเทวานางสัตวังสุตตะวา ยามาเทวาสัตธะมนุสสาเวสูงยามาณังเทวานางังสัตทางสุตตะวาตุสิตาเทวาสัตธรมนุสสาเวสูงตุสิตานางังเทวานางังสัตทางสุตตะวานิมมาราณตีเทวาสัตธะมนุสสาเวสูงนิมมารณตีนางเทวานังสัตทางสุตตะวาปะระนิม มิตาวะสะวัตวตีเทวาสัทมนุสสาเวสุงปาระนิมมิตาวะสัตสัตวตีนางเทวานางสัตทางสุตตะวาพรม,มากายิกาเทวาสัทมนุสสาเวสุงเอตามภะควปตาภาราณะสิยังอิสิ ปะตะเนมิคทะเยะอนุตจลังกัมธรรมะจากกังปะวัตติตังอปะวัตติยังสะมะเนนะวาพระมะเนนะวาเทเวนะวามาเลนะวาพระมุนาวาเกนะจิตวาโลกสมมิติอิติหะเตนะคะเนนะเตนะมหุเตนะยาวะพรมะโลกา ัตโทอภุกขันติอยัญจทะทัศสะหัส,สีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปะมาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุละโหส,สิอติกรรมเมวะเทวานางเทวานุภาวังอัทขภควาอุทานังอุทานีสิอัญญาสิ วัตโพโกณทันโยัญญาสิวัตโพโกณทันโยติอิติหิทังอายัสสะมโตโกณทันยัสสะอัญยาโกณทันโยเตวะวะนมังอะหสีเต พิติวิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุกโตโลกับวิตูอนุตตโลปุริสธรรมสาลาติสัตถาเทวมนุษย์สานังพุทโธภคควาตสวากาโตภควตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปันญยโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโน ภควโตสาวกสังโคอุจุปาติปันโนภควโตสาวกสังโคญายะปะติปันโนภควโตสาวกสังโคสามีจิปะติปันโนภควโตสาวกสังโคยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคาลาเอสาระกวโตสาวกสังโค อาโหเนโยปหยาหหเนโยทักกิเนโยอันชลีกาลาเนโยอนุตตลังปุญญาเกตังโลกสาตีจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปะสันติสินเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพทันจะมหาราชาตะวังมังโสัตถุโนทีปัง กาเลเทโวสุโปเสติกินจิเทโวเยสโกปัชังทัสสมิงกิเนกินะเนวาทัตตาปิยังกันตังสาริบุตโตพระวันตตเมสทธิละพังชนานเยมะนีจินดาปิยังจะทะนังสัพเพชนาพระหูชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวรังหิตังเทวมนุษสานังพุทธะเตเชนสุตินานสันตุปัตถวาสเพทุขาบูปะสเมตุเตสกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตะมังวังปาริณาหูสัมมะปะสัมมะนางธรรมเตเชนสุตินา นัสสันตุปัตถวาสพเพพะยาบูปะสเมนตุเตสักกัตวาสังขรัตานังโอสถังอุตตะมังวรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเทเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสัมเพสัพเพโลคาวูปะสเมนตุเต อิติปิโสภัควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณนสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตโตโลภุริสธรรมมะสารทิสัตธาเทวมนุสสานังพุทโธภัควาติ สวากาโตภะคะวตาธรรมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะณียโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆอุชุปปิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกะสังโฆ สามีจิปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอาจาปุริสปุฆาลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกาลณิโยอนุตตารังปุญญาเขตังโลกัสตี จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจะมหาราชาตะวังมังโปสัตุโนทิปังคาเลเทโวสุโวเสหิอินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสสามิงกินณเนวาหัดทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระ วันตุมเมสิทธิลาพังัญาณเยมณีจินดาปิยังจทะทันงสัพเพชนาพระหูชนาปิยังม,ามาะมะสักกตะวาสัสกกตะวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวารังหิตังเทวมนุษย์สานังพุทธะพุทธเตเชนะโสตินาะนะสันโตปัตตะวา สัพเพทุกขาบูปะสเมนตุเตสักตะวาธรรมรัตนังโอสถังอุจมังวรังปะนิดาหูปะสะมนังธรรมะเตชะเตเชนะโสตินานสันตุปัตถวาสัพเพปยาบูปะสเมนตุเต สกัตจวาสังคารัตานังโอสถังอุตตมังวังอาหุเนยยังปาหุเนยยางสังคเตเชนะโสตินานณสันตุป,ปัตถวาสัพเพโลคาบุปะสะเมนตุเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโววิชาจรณะสัมปันโนสุโตโลกะวิทูอนุตตโลปุลิสธรรมมาสาลติสัตถาเทวมนุษยานังพุทโภะควาติจวาขาโตภควะตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกอปะนิกโกปัจจตังเวทิตาโพเวนยุหิต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอชุปปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะสามีจิปปติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาจาปุริสปุคาลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอันชาลีกาลนิโยอนุตตาลังปุญญาเกตังโลกัสสาติจินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนัง <c oughs> อุปรัสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจะ มหาราชาตะวังมังโปสัจโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกินติเทโวเยสโกปัจชังทสมิงกินะเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภะวันโุเมศิธิลาพังชะนานะเยมมณีจินดาปิยังจะทัตนังสัพเพชะนาพระหูชะนาปิยังมะมะ สักกัตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตะมังวังหิตังเทวมนุษย์สานางพุทธเตชะเตชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพทุกขาวูปะสะเมนตุเทสักกัตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตะมังวังปะลิลาหหปะสะมะนังธรรมเตเชนะโสตินา นัสสันตุปัตถวาสเพปยาวุปะสะเมนตุเตสัคกกตะวาสังคารตตนังโอสัทงอุตมังวะรังอาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสตินานัสสันตุปัตถวาสเพโลคาวุปะสะเมนตุเต